ความสำเร็จในชีวิตของผมก็คือผมได้ทำงานในสิ่งที่ผมรักและมีครอบครัวที่มีความสุข จริงแล้วถ้านับในเรื่องของเอ่อการแข่งรถเนี่ยผมคิดว่า ก็เกือบที่จะถึงจุดสูงสุดแล้วตั้งแต่แข่งรถมาเนี่ย ก็ เราไม่ได้เริ่มมาแล้วก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เลยก็ใช้เวลาความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น นำมาปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างทุกครั้งจนทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นตลอด ถ้าสำหรับผมก็ถ้าถามว่ายากขนาดไหนก็ถือว่าก็ยากซึ่งก็ ไม่ทุกคนที่จะทำได้ก็ต้องใช้ หลายๆอย่าง สิ่งพิเศษที่สุดในชีวิตผมก็คงจะเป็นครอบครัวเพราะว่าครอบครัวเนี่ยให้อะไรกับผม หลายๆอย่าง ถ้าไม่มีครอบครัวแล้วเนี่ยชีวิตผมก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จผมเลือกซื้อบ้านที่นี่เพราะว่าอันดับแรกในเรื่องของความปลอดภัย ที่นี่มีระบบความปลอดภัยที่มาตรฐานหรือระบบการเข้าออกของหมู่บ้านซึ่งต้องใช้ระบบคีย์การ์ดและยังมีระบบอินเตอร์คอมซึ่งสามารถติดต่อกับรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่มีแบบบ้านที่ค่อนข้างลงตัว เหมาะสมกับประโยชน์การใช้สอยต่างๆ ในเรื่องของ location ต่างๆที่ผมคิดว่าที่นี่มี location ที่ดีสะดวกกับการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานหรือจะเดินทางไปในเมือง ก็สะดวกกับการเดินทางในทุกรูปแบบ ผมได้อยู่ที่จุดสูงสุดของความเร็วมาแล้ว และที่สุดของชีวิตผมคือที่นี่